ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນສາວໆເນາະ ນີ້ຊິມາ ອ່າ ບອກເຄັດລັບວິທີແຕ່ງໜ້າໄປເຮັດວຽກ ຫຼືວ່າໄປໂຮງຮຽນເນາະ. ກ່ອນອື່ນໝົດເນາະ ເຮົາຊິມາເຊັດໃບໜ້າເນາະ ເຊັດເພື່ອທຳຄວາມສະອາດ ເພື່ອຂ້າເຊື້ອເນາະ ຂ້າເຊື້ອໃນໃບໜ້າຂອງເຮົາ ບໍ່ໃຫ້ໜ້າເຮົາເກີດສິວເນາະ. ຫຼັງຈາກຂ້າເຊື້ອແລ້ວກໍປ່ອຍໃຫ້ໜ້າເຮົາແຫ້ງກ່ອນ ແລ້ວເຮົາຈັ່ງລົງ ອ່າ ເຊຣັມ. ສາມາດໃສ່ເຊຣັມກໍໄດ້ເນາະ ໃສ່ເຊຣັມກໍໄດ້ ໃສ່ຄຣີມຮອງພື້ນກໍໄດ້ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກເນາະ. ແຕ່ວ່າສຳລັບປູນາເອງບໍ່ມັກ ບໍ່ມັກໃສ່ຄຣີມຮອງພື້ນເນາະ ຊິໃສ່ແຕ່ເຊຣັມ ລົງເຊຣັມແລ້ວກໍແລ້ວເນາະ. ແທງ ແລ້ວມາຕໍ່ເນາະ ລົງເຊຣັມລຸ້ນໃດກໍໄດ້ເນາະ ທີ່ໜ້າເຮົາບໍ່ແພ້ເນາະ. ລົງເຊຣັມຈ້າ ລົງເຊຣັມໃຫ້ທົ່ວໃບໜ້າເດີ້ ທົ່ວໃບໜ້າຂອງເຮົາເລີຍ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍປ່ອຍໃຫ້ມັນແຫ້ງເນາະ. ຫຼັງຈາກໜ້າແຫ້ງແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍມາລົງກະແປ້ງເນາະ ແປ້ງທີ່ເຮົາໃຊ້ຢູ່ເນາະ. ສຳລັບປູນາເອງໃຊ້ ບີ ບີ ເດີ ໃຊ້ ບີ ບີ ມາຕະຫຼອດເນາະ <laughs> ມັກກະແປ້ງ ບີ ບີ ໃຊ້ແລ້ວເຂົ້າໜ້າດີເນາະ ທາແລ້ວນຽນ. ໃສ່ກະແປ້ງ ບີ ບີ ເນາະ ລົງກະແປ້ງ ຕາມກະແປ້ງລົງໄປເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາທາ ອ່າ ເຊຣັມແລ້ວ ເຮົາກໍລົງກະແປ້ງ ລົງກະແປ້ງເບົາໆເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໜາຫຼາຍ ທຳມະດາ ແລ້ວແຕ່ຜູ້ມັກເນາະ ຜູ້ມັກໜາກໍໃສ່ໜາ ຜູ້ມັກບາງກໍໃສ່ບາງ. ສຳລັບປູນາເອງມັກບໍ່ໜາບໍ່ບາງເນາະ ສ່ຳພໍດີ ມີສີສັນຈັກເລັກຈັກນ້ອຍ. ອ່າ ຮຽບຮ້ອຍ. ຫຼັງຈາກລົງກະແປ້ງໄປແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍລົງສີໜ້າສີຕາເນາະ ແລ້ວແຕ່ເຮົາມັກເນາະ. ສຳລັບປູນາເອງຊິມັກສີສົ້ມໆຈັກໜ່ອຍ ສີສົ້ມຄ່ະ ທາແລ້ວໜ້າຈະໃສ. ໃສ່ສີສົ້ມລົງໄປແລ້ວນະ ມັນສີໃສເນາະ ມັນກໍອອກແບບລຸກໃສໆ ມຸ້ງໆ ໜ້າເດັກ ໜ້າເດັກ ແບບປະມານນີ້ເນາະ. ທາໄປເລີຍ ເທິງ ເທິງ ໃຕ້ຕາດຸມ ໃຕ້ ໃຕ້ຕາດຸມແດ່ ເທິງແດ່ ແລ້ວແຕ່ເນາະ ມັກຫາງຕາກໍໃສ່ໄປ ເບົາໆ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍມາໃສ່ສີໜ້າ เบาๆเนาะบ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเราแต่งไปการ เราแต่งไปโรงเรียนเนาะ ถ้าสาวที่แต่งหน้าบ่เป็นเบิ่งไว้เด้อ อันนี้ต้องควรเป็นเนาะ อันผู้หญิงเราเนาะ ต้องควรแต่งหน้าเป็นเด้อ ลงแถวนี้เล็กน้อยบ่ให้หน้าลอยเนาะ ให้หน้าออกแบบ ดูแบบบัวๆอ่อนๆจักหน่อย หลังจากนั้นเรามาขีดตากันเนาะ ขีดตา ขีดตาจ้า ขีดมันลงไป มักเส้นใหญ่ก็ขีดใหญ่ มักเส้นน้อยก็ขีดน้อย สำหรับปูนาเองสิมักแบบเบาๆ บ่มักเส้นใหญ่เนาะ เส้นเบาๆ บางๆ อ่อนๆ ว่าถ้าเราทาเส้นใหญ่เนาะ มันสิเฮ็ดให้หน้าเราแข็ง เพราะว่าปูนาเองเป็นคนแบบหน้าแข็งแหน่นะ แบบหน้าเรา หน้าเราบ่งาม เว้าง่ายง่ายนะ เราต้องแต่งให้เรางาม เราต้องพยายามงามนะ <laughs> พยายามสิงามเนาะ ตอนนี้พยายามจะสวยอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมไปเลย เอ้า เพราะว่า ผมมาเกี่ยวเอาขนตา เต็มสาเติมเรียบร้อย ยังคิ้วเนาะบัดนี้เนาะ คิ้ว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  คิ้วจ้า เติมคิ้วนะคะตอนนี้ เติมคิ้วสิขีด ขีดโค้งมันก่อนเนาะ ที่แรกเราต้องขีดโค้งมันก่อน ขีดลงมา เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็แปรงมัน ขีดโค้งมันแล้วเราก็แปรงมันให้มันงาม แปรงหางมันเนาะ หางบ่ทันงาม หางบ่ทันงามเราก็ต้องแปรงหางให้มันงาม อันเรียบร้อยแล้วข้างนี้เนาะ ยังอีกข้างหนึ่ง ค่อยๆ บ่ต้องใจร้อนเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อยเนาะ ปัดๆไปเล็กๆน้อยๆให้มันกลมกลืน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ยังเติมปากบัดนี้ เติมปากลงไปเนาะ มักสีใดก็ใส่สีนั้นเด้อปาก จักสีหยังแหละที่ปูนาใส่อยู่นี่เนาะ ก็บ่รู้ชื่อมันคือกัน สีมันแมทกับปากเลยเนาะ มันแมทกันเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเนาะ เรามาปัดตาปัดคิ้วอีกบัดหนึ่ง ปัดคิ้วเนาะ เอาอันนี้ปัดก็ได้เนาะ แล้วแต่ งบน้อยเนาะ เปื้อนเบิดแล้วบาดนี้ บ่แม่น บ่ได้เปื้อนเจ้า สวยค่ะ สวยมาก ปัดไปเลย สาวๆที่แต่งหน้าบ่เป็นเนาะ สามารถเอาไปแต่งก็ได้ แแต่งหน้าก็ได้ แต่งบางๆก็ได้ อันนี้คือแต่งหน้าไปโรงหมอ ไปการเนาะ ไปเวียกเนาะ แต่งหน้าไปเวียก แต่งหน้าไปโรงเรียน สามารถแต่งได้เนาะ อ่า เราก็จบกันไปเนาะ จบกันไปแล้ว ในการแต่งหน้าเนาะ เพลินๆ ใช้เวลาบ่ถึงสิบนาทีเนาะ บ๊ายบาย มื้อหน้าเจอกันใหม่นี่ คลิปแรกกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ บ๊ายบาย.